คันโยกและสวิตช์วางอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนขับที่มีประสบการณ์ ก็ใช้งานได้อย่างมั่นใจ จุดเด่นอีกอย่างของรถขุดคูบูต้ารุ่นนี้คือความอเนกประสงค์ ใช้งานได้กับงานหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมารายย่อย เจ้าของไร่ เจ้าของสวน หรือผู้ที่ต้องการเครื่องมือไว้ช่วยงานในกิจการของตัวเอง รถนำเข้าญี่ปุ่นชั่วโมงน้อย สภาพดี ดูแลง่าย อะไหล่หาง่าย ไม่จุกจิก ใช้งานได้จริงระยะยาวโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงที่ตามมาทีหลัง ด้วยราคาค่าตัวเพียง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถขุดขนาดกลางนำเข้าญี่ปุ่น ชั่วโมงใช้งานน้อย สภาพพร้อมลุยงานทันที ไม่ต้องเก็บงานหรือซ่อมอะไรเพิ่มเติม สามารถมาดูรถจริง ทดลองขับ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท CNPTractor อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เรามีรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นให้เลือกมากกว่า ร้อย คัน พร้อมบริการขนส่งทั่วประเทศ ทีมงานมืออาชีพดูแลทุกขั้นตอน รถดี ชั่วโมงใช้งาน